กราบเรียนทุกท่านที่เคารพนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีที่เทศบาลตำบลแพรกษาแล้วก็ท่านพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เป็นวันเปิด OTOP ที่เทศบาลตำบลแพรกษาเป็นความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยกรมพัฒนาชุมชน โดย ท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน ท่านสยามสิริมงคล มาร่วมเป็นพิธีเปิดวันนี้ ซึ่งเป็นความตั้งใจของเทศบาลกับพัฒนาการจังหวัดที่อยากจะเห็นผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของ แพรกษาและก็ของประเทศไทยทุกๆที่มาเป็นศูนย์รวมในการส่งเสริมที่จะให้เศรษฐกิจฐานรากจากฝีมือคนไทยทั่วประเทศไม่ว่าจังหวัดไหนมารวมอยู่ที่นี่และเป็นการที่ทำให้ประชาชนได้ซื้อสิ่งของสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในราคาถูกและเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆและเปิดช่องทางการตลาดให้ OTOP ของเราจากทั่วประเทศ ผมเองในนามของท่านนายกเทศมนตรี ที่ท่านนายกติดภาระอีกที่หนึ่งก็เลยมอบหมายผมมานะครับ มีความตั้งใจที่อยากจะเห็นการทำเศรษฐกิจฐานราก OTOP หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของประเทศไทยที่รัฐบาลส่งเสริม ให้ประสบความสำเร็จและผมก็มีความเชื่อนะครับว่า ท้องถิ่นเทศบาลตำบลแพรกษาเราสามารถทำงานชิ้นนี้ให้ประสบความสำเร็จได้และผมก็เชื่ออีกว่าคนไทยทุกคนมีฝีมืออยู่ในตัวเองสร้างผลิตภัณฑ์ไม่แม้ชาติใดนะครับในนามของเทศบาลในนามของจังหวัดสมุทรปราการในนามกระทรวงมหาดไทยขอบคุณทุกๆคนขอบคุณสื่อมวลชนที่มาร่วมเปิดในพิธีวันนี้ผมเองและประชาชนคนแพรกษาภูมิใจมากที่เป็นศูนย์ OTOP ของท้องถิ่นจับมือร่วมกับพัฒนาชุมชนของจังหวัดสมุทรปราการเรามั่นใจว่า เราสามารถทำให้ประชาชนคนสมุทรปราการ เป็นช่องทางในการทำการตลาดให้กับ OTOP หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของประเทศสู่ความสำเร็จและยั่งยืนครับขอบคุณครับ